สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับวันนี้ก็จะมาสรุปผลแล้วก็ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ NXT วันที่ 3 เดือนสิงหาคมปี 2021 นะครับผมเรื่องราวเด่นๆในวันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของดาโคตะไคกับราควิลกอนซาเลสนะครับที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทั้งคู่ได้หักหลังกันนะครับผมรวมทั้งเรื่องของซามูเอลโจแล้วก็คิเลียนคอร์สที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันใน TakeOver 36 รวมทั้งวันนี้ครับเรื่องราวที่สำคัญที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวของ Dexter Lumis กับทาง The Way นะครับซึ่ง Dexter Lumis เนี่ยจะเจอกับ Johnny Gargano นะครับถ้า Johnny Gargano ชนะ Indi Hartwell ครับจะต้องเลิกยุ่งกับ Dexter Lumis แต่ถ้า Dexter Lumis ชนะนะครับ Dexter Lumis เนี่ยจะได้โอกาสในการพูดคุยจีบสาวราวเรื่องนะครับกับ Indi Hartwell เอาล่ะเรามาเริ่มเปิดรายการกันเลยดีกว่านะครับเริ่มมาด้วยคู่แรกฮิตโลนะครับเจอกับเลกาโดเดลเฟทัสมาแมตช์นี้สนุกดีครับดูทั้ง2ทีมเนี่ยจะมีความเข้ากันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในแง่ของการปล้ำเนี่ยแต่ตัวแมตช์ไม่น่าเร้าใจเท่าไหร่คือดูเรื่อยๆมากกว่าครับไม่มีจังหวะที่ดูจะจบแมตช์ได้จริงๆคือ พูดง่ายๆว่าไม่เห็นท่าใหญ่เผด็จศึกเลยในแมตช์นี้นะครับเหมือนกับว่าปล้ำไปให้ครบเวลาเพื่อที่จะสานเรื่องราวต่อมากกว่า ตอนจบนะครับ ซานโตสเอสโคบาเนี่ยเอาเก้าอี้มาตีท็อปดอลลาร์ครับก่อนที่จะขึ้นมาฟาดกันสุดท้ายเนี่ยเลกาโดเดลเฟทัสมาเสียเปรียบจนต้องหนีออกไป ตัดภาพมาที่ซามูเอลโจแล้วก็วิลเลียมลีเกิลนะครับวิลเลียมลีเกิลเดินมาบอกซามูเอลโจว่า ในฐานะที่ตอนนี้เนี่ยคุณเป็นนักมวยปล้ำ ผมต้องทำตามกฎ สุภาพบุรุษเหล่านี้ จะอยู่กับคุณเพื่อทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกว่าจะถึง Take Over 36 แต่ภาพมาคู่2นะครับ Ridge Holland นะครับเจอกับ Ikemen Jiro แมตช์นี้เนี่ยเป็นการปั้น Ridge Holland นะครับ แบบโหดมากโหดมากจริงๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นคีเลนคอร์สเบอร์2เลยคือตัวแมตช์ไม่มีอะไรครับออกมาทุ่มๆโยนๆแล้วก็ชนะไปง่ายๆการปล้ำดูไม่เป็นสไตล์ของ NXT สักเท่าไหร่นะครับดูสไตล์การปล้ำเป็นแบบ จอมพลังของ WWE มากกว่าแมตช์เลยออกมาไม่น่าสนใจ ตอนจบนะครับลีดฮอลแลนด์ใส่ Power Slam กดนับ3ไปหลังจบแมตช์เนี่ยพีดันครับขึ้นมาบอกว่า ทุกคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นวายร้ายจนลิชฮอลแลนด์เดินเข้ามาในห้องแชมป้าแทชเชอร์ พวกนายคิดว่าพวกนายเนี่ยเป็นตัวแสบแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวพวกนายจะเจอพวกฉันลิชฮอลแลนด์โอนี่โลแคนและยอดฝีมืออย่างฉัน ระวังตัวไว้ให้ดี แต่ภาพมาที่แฟรงกี้โมเนตนะครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำงานร่วมกันของแฟรงกี้กับโรเบิร์ตสโตนแฟรงกี้โมเนตบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพวกเราแพ้เพราะใครรู้ไหม พวกเราแพ้เพราะว่าโรเบิร์ตสโตนเนี่ยเข้ามายุ่มย่ามในแมตช์ พวกนายน่ะมันเป็นพวกขี้แพ้อยู่แล้วแต่ฉันไม่ใช่นะยะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าพวกเราคิดจะเจริญแล้วแล้วก็จะต้องปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด จะต้องเป็นกฎของแฟรงกี้จะต้องเป็นทีมของแฟรงกี้ ถ้าจะเอาก็ตามมาถ้าไม่เอาก็ไสหัวไป แต่ภาพมาคู่ที่3นะครับบ๊อบบี้ฟิชกับโรดดิกสตองตัวแมตช์ดูอัดกันหนักดีนะครับแต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยดูงงๆพอสมควรอาจจะเป็นเพราะว่าเข้าใจผิดพลาดกันก็เป็นไปได้ คือเห็นการกระซิบกันทั้งแมตช์เลยนะครับซึ่งแปลกมากการกระซิบเนี่ยมักเกิดขึ้นในแมตช์ของบ๊อบบี้ฟิช โรดดิกสตองเนี่ยปกติปล้ำก็ไม่เห็นต้องกระซิบบ่อยขนาดนี้นะครับซึ่งก็บอกได้ว่าการปล้ำของบ๊อบบี้ฟิชเองเนี่ยก็ดูงงๆพอสมควรนึกจะเปลี่ยนท่าก็เปลี่ยนนึกอะไรไม่ออกก็เตะต่อยส่งเดชไปก่อนทำให้แมตช์ที่ควรจะสนุกนะครับดูเฉยๆซะอย่างนั้น ตอนจบเนี่ยโรดดิกสตองใส่ backbreaker กดนับ3เอาชนะไปนะครับ แต่ภาพมาที่ LA Knight แล้วก็คาร์มอนกราม คาร์มอนกรามบอกว่าผมมาแล้วครับคุณไนท์ <laughs> วันนี้คุณน่าจะต้องเตรียมตัวให้มากกว่านี้ในการเจอกับ GYV LA Knight บอกว่าฉันน่ะโอเคแล้วสำหรับคืนนี้ แต่ฉันว่าสิ่งที่ฉันจะต้องเตรียมการคือการเชื่อใจมากกว่าพวก GYV เนี่ยมันรู้จักกันมานานเป็น10ปีมันเลยไว้ใจกันได้แต่นายกับฉันเนี่ยเพิ่งรู้จักกันไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันไม่เชื่อใจนาย คาร์ลอนกามบอกว่า ผมเป็นคนรักษาคำพูดเพราะฉะนั้นคุณไว้ใจผมได้เลยผมจะระวังหลังคุณให้เองมิสเตอร์ไนท์ LA Knight บอกว่าฉันต่างหากที่เป็นคนรักษาคำพูดฉันรักษาคำพูดของฉันตั้งแต่ตอนที่ฉันบอกว่าฉันจะเป็น Million Dollar Man แต่ช่างมันเถอะ ถ้านายบอกว่านายจะระวังหลังให้ฉันฉันก็จะระวังหลังให้นายเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นรองเท้าฉันเปื้อนว่ะช่วยเช็ดรองเท้าให้หน่อยสิ คาร์ลอนกรามบอกว่าได้เลยครับคุณไนท์ แต่ภาพมาคู่ที่4นะครับคาร์ลอนกราม LA Knight เจอกับ GYV หรือ Grizzled Young Veterans นะครับ การปล้ำช่วงแรกสนุกดีนะครับดูสูสีจนกระทั่ง LA Knight เนี่ยหักหลังไม่ยอม tag คาร์ลอนกรามเข้ามานะครับทำให้คาร์ลอนกรามต้องปล้ำคนเดียวซึ่งตอนแรกเนี่ยดูมีแววว่าจะชนะด้วยซ้ำนะครับคาร์ลอนกรามใส่ชุดเป็นท่าเตรียมจะเผด็จศึกแต่ว่า1ลุม2เนี่ยไม่ได้สามารถทำได้ทุกคนนะครับสุดท้ายเนี่ย GYV ใส่ Ticket to Mayhem กดนับ3ไป หลังจบแมตช์นะครับเท็ดดี้ ดิบิอาซี่มาหิ้วคาร์ลอนกรามกลับไป แต่พามาที่ดาโคตะไคนะครับดาโคตะไคบอกว่า ราคิวกอซาเลสเนี่ยคือนักมวยปล้ำที่ไม่มีอะไรดี เธอไม่เคยประสบความสำเร็จใดๆมาก่อนในชีวิตจนกระทั่งฉันเห็นเธอ ฉันช่วยให้เธอประสบความสำเร็จต่างๆ ฉันเป็นคนคอย support ผลักดันเธอ แต่เธอกลับไม่เห็นค่าของมัน ฉันเป็นคนช่วยให้เธอชนะอิโอชิไลจนกลายเป็นแชมป์อย่างทุกวันนี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยฉันควรจะเป็นคนได้รับโอกาสนั้นด้วยซ้ำ แต่ไม่เป็นไร ฉันยอมได้ ฉันแค่ขอให้เธอช่วยร่วมมือในการเอาแชมป์ tag team กลับคืนมา แต่เธอไม่ได้พยายามมันอย่างจริงจังเลย เธอไม่ได้แคร์มันด้วยซ้ำ เธอสนใจแต่เรื่องของตัวเอง เพราะงั้น ตอนนี้เธอบอกว่าเธอไม่มีใครกล้ามาเจอกับเธอแล้ว ฉันจะเป็นคนต่อไปที่จะเจอกับเธอเอง ฉันเคยช่วยให้เธอได้โบยบิน แต่ตอนนี้ฉันจะเด็ดปีกของเธอเอง ตัดภาพมาที่ The Way ให้สัมภาษณ์นะครับ ในแมตช์ที่จะเจอกับ Dexter Lumis จอห์นนี่กากาโน่บอกว่า พวกเราสองคนเคยเป็นแชมป์มาแล้วทั้งคู่ พวกเรานั้นยิ่งใหญ่มากในสมาคมนี้ และในสัปดาห์นี้พวกเราจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก พวกเรารู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับอินดี้ฮาร์ดเวลวันนี้ชะตากรรมของอินดี้อยู่ในมือของพวกเรา และในวันนี้ฉันจะจบเรื่องราวของ Index คู่ที่ 5 นะครับ NXT Breakout Tournament เทแบ็กสเตอร์นะครับ เจอกับโจเกรซี่ หลังจากที่ดูมาครบ 8 คนแล้วเนี่ย ผมเชียร์คนนี้เลย เทแบ็กสเตอร์นะครับ ตอนแรกเนี่ยจะเชียร์คาเมรอนเฮสแต่ว่านี่แหละคือนักมวยปล้ำในแบบที่ผมรู้สึกว่าเก่ง การเคลื่อนที่ของเทแบ็กสเตอร์เนี่ยดีมาก คือท่าปล้ำไม่ยากนะครับ กระโดดล็อกคอกระโดดถีบ คือท่าธรรมดามาก แต่มีความต่อเนื่องที่ดี มีจังหวะที่สวย เรียงลำดับท่าได้ดีมากๆ โดยเฉพาะท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งดูแล้วแบบ แม่งเหมาะที่จะเป็นท่าไม้ตายจริงๆ ในด้านของโจเกรซี่นะครับ ก็ดูมีความตัวใหญ่แล้วก็ดุร้ายดีนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีความน่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้มีความแตกต่างไปจากนักมวยปล้ำตัวใหญ่คนอื่นๆ ตอนจบนะครับ เทรแบ็กสเตอร์เนี่ยใส่ 450 Stomp กดนับ 3 ไป แต่ภาพมาที่การกินข้าวของอิโอชิไลแล้วก็โซอี้สตาร์คนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยสั่งซูชิปลาดิบมากิน อิโอชิไล enjoy มากนะครับ เพราะว่าเป็นอาหารญี่ปุ่น แต่โซอี้สตาร์คเนี่ยกินไม่เป็น ทำหน้าหยีๆนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยอิโอก็ให้โซอี้จ่ายตังค์ก่อนที่จะเดินกลับบ้านไป แต่ภาพที่การสัมภาษณ์ของอินดี้ฮาร์ดเวลนะครับ เกี่ยวกับแมตช์ในคืนนี้ว่าคาดหวังอะไรบ้าง อินดี้ฮาร์ดเวลเนี่ยบอกว่าฉันตัดสินใจยากพอสมควรนะ มือนึงเนี่ยฉันถือครอบครัวไว้ อีกมือนึงฉันถือรักแท้ ฉันคิดว่าถ้าเด็กสเตอร์ชนะเนี่ยจอห์นนี่คงให้โอกาสเขาบ้าง แต่ถ้าจอห์นนี่ชนะเนี่ย ฉันก็คงต้องทำตามข้อตกลงนั่นแหละ แต่ภาพมาที่หน้าเวทีนะครับคิเลียนคอสเปิดตัวออกมา คิเลียนคอสบอกว่าเฮ้ยโจ นายคิดว่านายสามารถเปลี่ยนอะไรที่นี่ก็ได้เหรอวะ นายมันไม่มีปัญญาทำอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันยังคงเป็นคนที่ครอบครองที่นี่อยู่ ซามูโจเปิดตัวออกมานะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็มาห้ามไว้แล้วก็โดนกระทืบไปตามระเบียบ แต่ภาพมาที่คุชิดะนะครับคุชิดะบอกว่าฉันดีใจกับนายด้วยนะโรดดิกสตอง ที่นายสามารถเอาชนะบ๊อบบี้ฟิชได้ แต่ฉันเนี่ยได้ยินว่านายพูดถึงฉันและอยากจะชิงแชมป์ NXT Cruiserweight สินะ ได้เลยฉันรับคำท้าของนาย แต่ภาพมาที่คู่ที่6นะครับจอห์นนี่กากาโน่เจอกับเด็กสเตอร์ลูมิส แมตช์ดีมากนะครับแมตช์นี้เด็กสเตอร์ลูมิสเนี่ยมีความปล้ำที่หนักหน่วงมาโดยตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าแมตช์สั้นบ้างหรือว่านักมวยปล้ำอีกฝ่ายส่งให้ได้ไม่เต็มที่บ้างท่าต่างๆก็เลยกลายเป็นช็อตๆดูไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับแต่แมตช์นี้การออกท่าเนี่ยดูต่อเนื่องแล้วก็มีความสนุกพอสมควรจอห์นนี่กากาโน่เนี่ยปล้ำได้อย่างสนุกสนานครับเป็นนักมวยปล้ำตัวเล็กที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเอาชนะใครก็ได้รูปร่างไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเขาเลยก็ถือว่าเป็นอีกแมตช์ที่น่าดูมากๆตอนจบเนี่ยเด็กสเตอร์ลูมิสชนอินดี้ฮาร์ดเวลตกเวทีลงไปนะครับก่อนที่กากาโน่เนี่ยจะมา DDT ใส่พื้นข้างล่างแล้วก็ตามด้วย DDT ข้างบนเวทีอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะกดนับ3ไป หลังจบแมตช์นะครับตามข้อตกลงแล้วเนี่ยอินดี้ฮาร์ดเวลจะต้องไม่ยุ่งกับเด็กสเตอร์ลูมิสครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยห้ามใจไม่ไหว ไฟราคะเนี่ยมันทำให้เจ้าตัววิ่งไปจูบเด็กสเตอร์ลูมิสก่อนปิดโชว์ไปนะครับผม สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนสัปดาห์หน้าครับราคุลกอสเลสจะมาพูดถึงดาโคตะไคบ้าง เหตุการณ์ที่2ครับสัปดาห์หน้าจะมีการเผชิญหน้ากันครั้งที่3นะครับของอดัมโคลแล้วก็คายโอไลลี่ เหตุการณ์ที่3ครับสัปดาห์หน้า ซาเล่จะเจอกับเอมเบอร์มูน เหตุการณ์ที่4ครับเท็ดดี้เบียซี่มาดูแลคาเมรอนกรามส์ เหตุการณ์ที่5คูชิดะครับรับคำท้าของโรดิกสตองในการชิงแชมป์ NXT Cruiserweight และเหตุการณ์ที่6นะครับอินดี้ฮาร์ดเวลตกลงปรงใจกับเด็กสเตอร์ลูมิส สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับฮิตโรเจอเลกาโดเดลเฟทัสมาฮิตโรเอาชนะไปได้คู่ที่2ลิชฮอลแลนด์ครับเจออีเคเมนจิโร่ลิชฮอลแลนด์เอาชนะไปได้คู่ที่3บ๊อบบี้ฟิตโรดิกสตองครับโรดิกสตองเอาชนะไปได้คู่ที่4คาเมรอนกราม LA Knight เจอเกเซลยังเวนเทนนะครับเกเซลยังเวนเทนเนี่ยเอาชนะไปได้คู่ที่5 NXT Breakout Tournament นะครับเทแบ็กสเตอร์เจอโจเกรซี่เทแบ็กสเตอร์เอาชนะไปได้ครับแล้วคู่ที่6จอห์นนี่กากาโน่เจอเด็กสเตอร์ลูมิสจอห์นนี่กากาโน่เอาชนะไปได้นะครับ NXT เนี่ยช่วงนี้ก็ดู เริ่มดูดีขึ้นแล้วนะครับในเรื่องของเนื้อเรื่องในเรื่องของ สไตล์การปล้ำแต่เอาจริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ยังมีหลายคู่ที่ดูไม่สนุก คือเนื้อเรื่องของ LA Knight กับ Cameron Grimes เนี่ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็ เรื่องราวของ Hit Row กับ Legado del Fantasma เนี่ยก็ยังดูดี ก็ยังมีการแบบว่าไล่ตีกันไล่ทุบกันไปเรื่อยๆ ก็ยังน่าสนใจอยู่ นะครับจอห์นนี่กากาโนเด็กสเตอร์ลูมิสจบไปแล้ว นะครับ ตอนนี้เนี่ย The Way เนี่ยคิดว่าน่าจะเหลือแค่ 2 คนก็คือจอห์นนี่กากาโนแล้วก็แคนดิดลาเลนะครับอินดี้ฮาร์ดเวลน่าจะไปอยู่กับ เด็กสเตอร์ลูมิสและอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ออสตินเทียรี่เนี่ยน่าจะได้ขึ้นมาใน SmackDown นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย The Way มีอยู่ที่แค่จอห์นนี่กากาโนแล้วก็ แคนดิดลาเลสองคนเท่านั้นนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องราวของอดัมโคลแล้วก็คายโอไรลี่ซึ่ง มันเป็นครั้งที่ 3 แล้วอะตอนนี้มีข่าวนะครับว่าอดัมโคลเนี่ยหมดสัญญาแล้ว แต่ว่ามีการพูดคุยว่าอดัมโคลเนี่ยจะปล้ำไปถึง Summer Slam นะครับ หรือว่า Take Over 36 นั่นแหละ ก็จะจบศึกใหญ่นี้ก่อนนะครับ แล้วอดัมโคลเนี่ยก็จะกลายเป็น free agent ซึ่ง ไม่ได้เป็นการ ออก ก่อนสัญญานะครับ ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้ติดเรื่องราวของห้ามปล้ำ 90 วัน อดัมโคก็อาจจะสามารถไปปล้ำที่อื่นได้เลย เหมือนกับตอนที่ดีนแอมโบสหรือจอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยออกไปนะครับ น่าจะเป็นกรณีเดียวกัน ก็ต้องมาดูว่าอดัมโคเนี่ยจะต่อสัญญากับ NXT ไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย NXT มีข่าวค่อนข้างแย่ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ทั้งการที่ไม่สามารถขึ้นเป็นค่ายหลักได้ การที่ต้องส่งนักมวยปล้ำ ที่มีคุณค่าในค่ายเนี่ยขึ้นไป ในค่ายอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็น Raw หรือ SmackDown นะครับ แล้วก็ความพ่ายแพ้ที่มีต่อ aew ซึ่งตอนนี้นะครับแบรนด์ NXT เนี่ยดูแลตกต่ำมาก ๆ พอสมควร นะครับ ก็เลยทำให้ทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็สไตล์การปล้ำเนี่ยดู drop ลงด้วยหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องมาดูกันหลังจากนี้ นะครับผมเอาล่ะ เราก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ก็โดยส่วนตัวนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนดูค่ายมวยปล้ำด้วย เอกลักษณ์ของค่ายนั้นๆ ถ้าคุณชอบ Raw นะครับ คุณก็ดูด้วยความจุดเด่นของ Raw ไปนะครับ การปล้ำหลายคู่ใน1อีเวนต์เนื้อเรื่องเยอะๆ พัวพันพัวพันหน่อย ถ้าคุณชอบ SmackDown ก็จะมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นนะครับ ถ้าคุณชอบ NXT ก็จะดูมี star หลาย ๆ รูปแบบการปล้ำที่ดุดันมากขึ้น หรือว่าคุณดู AEW ที่จะเป็นกลุ่ม unit เยอะ ๆ นะครับ แล้วก็มีการปล้ำที่รวดเร็วดูเด็ดเผ็ดมัน เนื้อเรื่องที่เข้มข้นนะครับ ต้องยอมรับว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า 2 ค่ายนี้เขาเป็นศัตรูกัน นะครับ ซึ่งในทางธุรกิจก็อาจจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าสำหรับเราที่เป็นแฟนมวยปล้ำผมอยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นมวยปล้ำทางเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น WWE ไม่ว่าจะเป็น AEW New Japan นะครับ Impact Wrestling หรือว่าค่ายใด ๆ ก็ตามมันคือมวยปล้ำทางเลือกที่เรา สามารถที่จะเลือกดูได้ แล้วก็ทุกๆคนสามารถจะเลือกดูได้ ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องไปด่าว่าแบบเอ้ยแม่งกากเอ้ยแม่งนู่นแม่งนี่ไม่ต้องไปพูดถึงแบบนั้นก็ได้ครับคนชอบต่างกันก็เสพมวยปล้ำต่างกันยังไงก็อยากให้ทุกคนดูมวยปล้ำอย่างมีความสุขนะครับอย่าไป ตีกรอบว่าอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีนะครับก็พยายาม enjoy กับมันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่มาดูถึงตอนนี้นะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปตอบนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ